จริงๆไม่ได้เป็นคนเยอะค่ะ หนูเป็นคนสบายมาก เป็นคนที่แบบชิลมาก เป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง ถ้าเรารู้ใจตัวเองก็คือจบ สวัสดีค่ะ เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ค่ะ ก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนค่ะ แล้วก็เสียสละชีวิตส่วนตัว เรียกว่าอย่างนี้เลยก็ว่าได้ คือถ้าเราทำเพื่อครอบครัว เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเอาครอบครัวเป็นหลักก่อน เราก็ต้องหาเงิน แล้วก็ต้องรับผิดชอบค่ะ ต้องรู้ทุกอย่างในบ้านว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ซึ่งหนูว่าคำว่าหัวหน้าครอบครัวน่าจะประมาณนี้ หนูเป็นคนที่ตัดสินใจเองค่อนข้างจะ 100% เพราะว่าเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง พอเราชัดเจนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาพ่อแม่อะค่ะ เราอาจจะแค่ถามว่าเขามีแนวคิดยังไง แต่ว่าทุกอย่างอะเราตัดสินใจเอง เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเป็นคนชัดเจน ถ้าเรารู้ใจตัวเองก็คือจบ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำตามใจตัวเองต่อให้พลาดหรือต่อให้สำเร็จอะมันก็จะไม่ได้รู้สึกเสียใจ เพราะว่าเรามั่นใจแล้วเราทำเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะไม่นะคะอาจจะชินก็ได้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาคนก็จะแบบรู้จักว่าเป็นลูกสมรัก เราก็จะโดนตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้วค่ะ แบบเพื่อนบ้างคุณครูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้เป็นอะไรกับการถูกจับตามอง แต่ว่าแค่เราใช้ชีวิตระวัง แล้วมันก็ระวังมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันค่ะ มันก็เป็นผลที่ดีเหมือนกันที่แบบเราระวัง แล้วก็มันก็ส่งผลที่ดีกับในอนาคตด้วย ไม่ใช่แค่ปัจจุบันคนอาจจะเข้าใจว่าเราแบบดูเยอะ ดูแรงๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ได้เป็นคนเยอะค่ะ หนูเป็นคนสบายมาก เป็นคนที่แบบชิลมาก คือสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้ ใช้ชีวิตแบบว่า ถ้าไม่รู้นึกกินข้าวอะไรไม่ออกก็กินข้าวไข่เจียวได้ หรือว่าสามารถกินข้าวคลุกน้ำปลาได้อะไรเงี้ย ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเยอะเรื่องเยอะไม่ค่ะ คือเป็นคนที่ชิลมากกับพี่ๆทีมงานเหมือนกัน ก็คือยังไงก็ได้ให้หนูไปกองแบบตั้งแต่ตีห้าได้ถ่ายแบบบ่ายก็ได้ คือหนูแบบชิลมากค่ะ ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าเราชิลๆ เราสบายๆน่าจะเป็นส่วนเบื้องหลังอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะเห็นเราเบื้องหน้าว่าแบบเป็นคนร่าเริง เป็นคนเฮฮาอะไรเงี้ย แต่ว่าเบื้องหลังเวลาเราทำ YouTube อะค่ะ มันจะมีหลักการคิดค่อนข้างเยอะ คือเราทำคอนเทนต์สบายๆแหละ แต่ว่าวิธีการคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนชื่นชอบเรา เราจะแสดงออกยังไงอะไรเงี้ย มันก็ผ่านกระบวนการคิดตรงนั้น ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครเห็นน่ะ เราเข้าใจในการทำงานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ละคร หรือว่าการถ่ายแบบ คือเราเข้าใจหมด แต่ว่าบางทีเราไม่ได้พูดไปว่าแบบเราเข้าใจหรือเรารับรู้ เรามีความรู้ตรงไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราก็เด็กอะค่ะ อายุ 23 ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพูดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีคนมาขอคำแนะนำอะ ยินดีที่จะบอก หนูว่าประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์การทำงานการเรียนการคบเพื่อนอะไรเงี้ยทุกอย่างคือหล่อหลอมให้เราเป็นเราเพราะว่าเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมีความรักก็ได้เรียนรู้ความรักมีเพื่อนก็ได้เรียนรู้เพื่อนอะไรการทำงานก็ได้เรียนรู้การทำงานมันก็ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ค่ะ ถ้ามองนะหนูว่าในอนาคตหนูคงจะแบบนิ่งขึ้นแล้วก็ มุ่งมั่นขึ้นหมายถึงว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนเช่นถ้าเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเราคงไม่ใช่ลุคแบบเด็กน้อยที่แบบเป็นเด็กธรรมดาอะไรเงี้ยเราอาจจะเป็นลุคที่แบบวันนี้ต้องเข้าบริษัทวันนี้ต้องดูแลลูกน้องอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูมองว่าอนาคตหนูต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเพราะว่าทุกวันนี้คือมองอะไรก็คืออยากจะทำธุรกิจไปซะหมดคือเราแบบเราโฟกัสการหาเงินมากๆอะไรเงี้ยเราเหมือนเราโตแล้วอะเราก็เลยแบบแต่เราอายุ23อะแต่มันดูโตแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอนาคตเราต้องเป็นแบบนั้นแน่ ก็ที่สุดนะคะจริงๆที่สุดมาตั้งแต่หาเงินได้เพราะว่า คือหนูว่าชีวิตเราอะถ้าเราทำงานหาเงินได้แล้วสามารถหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เลี้ยงตัวเองได้หนูว่ามันคือที่สุดของชีวิตมนุษย์แหละหลังจากนี้คือเราก็ต้องมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดรอบคอบอย่าแบบผิดพลาดเยอะอะไรแบบเนี้ยหนูว่าเท่านั้นเองชีวิตหลักๆก็คือถ้าเราหาเงินได้หนูว่าเท่านั้นก็มีความสุขแล้ว ผลงานนะคะตอนนี้ก็มี YouTube นะคะช่องคำสิง Family นะคะแล้วก็มีละครนะคะทางช่องวันติดตามได้ทางช่องวันนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ในโซเชียลเบสเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Facebook นะคะก็เบสคำสิงค่ะ Follow ได้ค่ะ